นับตั้งแต่ที่มนุษย์มีอินเทอร์เน็ต ก็ดูเหมือนว่าการใช้ชีวิตประจำวันจะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เราสามารถใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตได้หลากหลายรูปแบบ รวมไปถึงการหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่เราสนใจ หรือได้เห็นสิ่งแปลกๆมากมายที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อน ว่ามันจะมีอยู่จริงบนโลกนี้ด้วย วันนี้เราจึงได้มัดรวมเรื่องแปลกแบบไม่แยกหมวดหมู่ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน เพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆ ว่าโลกใบนี้ช่างน่าอัศจรรย์เพียงใด ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันได้เลย รถถังกระโดด นี่อาจเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในไอเดียที่หลุดโลกมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อเฮนรี่ วอลเลซ พลเมืองธรรมดาจากฟรีพอร์ตนิวยอร์กได้เกิดความคิดอยากสร้างรถถังที่สามารถกระโดดได้เหมือนกับจิงโจ้ โดยเขาตั้งชื่อมันว่า Wallace Leaping Tank ทุกอย่างมันเริ่มขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ เมื่อเขาเริ่มมีความคิดว่ารถถังทั่วไปที่มีตีนตะขาบอยู่ด้านล่าง มันเป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนที่ในสนามรบ อีกทั้งรถถังส่วนมากก็จะมีการหุ้มเกราะเฉพาะส่วนหน้า หรือบางคันก็มีการหุ้มเกราะส่วนหลังด้วย สำหรับด้านข้างนั้นส่วนมากจะไม่ได้หุ้มเกราะนะครับ เฮนรี่ วอลเลซจึงมีความคิดว่ารถถังเนี่ยถ้ามันมีขาเดียว มันจะสามารถกระโดดไปมาได้อย่างอิสระทำให้มันคล่องตัวเวลาที่มันลงสนามรบ เพราะมันสามารถที่จะกระโดดไปข้างหน้าถอยหลัง นั่งลง หรือกระโดดข้ามแม่น้ำก็สามารถทำได้ อีกทั้งรถถังกระโดดที่เขาคิดออกมานั้น ยังถูกหุ้มเกราะรอบด้าน โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกโจมตีจากข้าศึกมาทิศทางไหน อีกทั้งยังมีการติดตั้งปืนใหญ่เอาไว้ถึง หก กระบอกรอบด้าน ทำให้สามารถยิงตอบโต้ได้รวดเร็วกว่ารถถังทั่วๆไป นอกจากนั้นนะครับ ภายในรถถังก็ยังมีห้องควบคุมโดยสารขนาดเล็กที่สามารถหมุนไปตามทิศทางต่างๆได้อย่างอิสระ แล้วก็ยังมีช่องที่เอาไว้สำหรับในการมองสังเกตการณ์ด้านนอก แน่นอนว่าไอเดียสุดโต่งนี้ไม่ได้รับความเห็นด้วยจากกองทัพสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอนครับ และถือว่าเป็นความโชคดีของทหารเป็นอย่างมาก เพราะไม่เช่นนั้นแล้วก็คงจะปวดหัวกันอย่างแน่นอน ขอย้ำนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่ไอเดียเท่านั้น และไม่ได้มีการพัฒนาต่อมาแต่อย่างใด ประเทศที่ใช้เงินการ์ตูน นีอูเอ เป็นประเทศที่อยู่บนเกาะเล็กๆ ที่มีเสน่ห์อยู่ท่ามกลางมหาสมุทรแปซิฟิก โดยอยู่ตรงกลางระหว่างตองกา ซามัว และหมู่เกาะคุก และอยู่ห่างชายฝั่งนิวซีแลนด์ประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร โดยมีเนื้อที่ทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งที่นี่มีสกุลเงินที่โดดเด่นที่สุดเท่าที่คุณเคยได้ยินมาอย่างแน่นอน โดยประเทศนี้จะมีสกุลเงินที่เอาไว้ซื้อของอย่างเป็นทางการ สอง สกุลครับ นั่นก็คือ หนึ่ง สกุลดอลลาร์นิวซีแลนด์ เนื่องจากนีอูเอเนี่ยเป็นพันธมิตรอิสระกับนิวซีแลนด์ ซึ่งความสัมพันธ์ทางการทูตส่วนใหญ่จะจัดการโดยนิวซีแลนด์และมีควีนอลิซาเบธที่สองเป็นประมุข ส่วนสกุลเงินที่สองที่ใช้กันก็คือสกุลเงินดอลลาร์นีอูเอ ซึ่งในปีคริสตศักราช สองพันหนึ่ง นะครับ ทางนีอูเอได้ตัดสินใจที่จะใช้แนวคิดที่ไม่เหมือนใคร โดยการผลิตเงินเหรียญที่พิมพ์ลายโปเกมอนลงไปในเหรียญหนึ่งดอลลาร์ และมีตราสัญลักษณ์ของนีอูเออยู่อีกด้านหนึ่ง ซึ่งในการผลิตเหรียญครั้งนี้ ก็ยังได้พิมพ์ลายตัวละครจากการ์ตูนโปเกมอนที่เป็นที่นิยมลงไปอีกด้วย เช่น ปีกาจู ฟูชิกิดาเนะ ฮิโตคาเงะ เซนิกาเมะ และเนียส ซึ่งทำให้ทุกคนที่ได้เห็นเหรียญหนึ่งดอลลาร์ของนีอูเอเกิดความชื่นชอบในไอเดีย และทำให้การผลิตเหรียญครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นยังมีตัวละครดิสนีย์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิกกี้เมาส์หรือเจ้าหญิงต่างๆที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี รวมไปถึงยังมีการ์ตูนและภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงต่างๆอีกมากมายครับ โดยเงินเหล่านี้สามารถใช้ในการซื้อของได้ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศนีอูเอนะครับ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะนิยมนำเหรียญพวกนี้มาทำการสะสมมากกว่า ซึ่งบางเหรียญสามารถขายได้ถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับ ไก่ป่านักเต้นระบำ นี่คือหนึ่งในไก่ป่าที่แปลกมากๆชนิดหนึ่งนะครับ มันมีชื่อเรียกว่า Greater Sage Grouse หรือจะเรียกสั้นๆว่า sage hen ก็ได้นะครับ มันเป็นสัตว์ที่อยู่ในตระกูลวงไก่ฟ้าและนกกระทา ตัวผู้เนี่ยจะมีลักษณะที่โดดเด่น บริเวณที่หน้าอกจะมีขนฟู และมีถุงขนาดใหญ่ที่สามารถขยายออกมาได้ เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ การแข่งขันก็จะเริ่มต้นขึ้น บรรดาเหล่าตัวผู้ก็ไม่อายที่จะเต้นรำไปมา นอกเหนือจากลีลาการขยับขาอันเร่าร้อนแล้ว พวกมันยังสูดลมเข้าไปในปอด ซึ่งช่วยให้หน้าอกของมันยกขึ้นยกลง ถึงแม้ว่าจะต้องสูญเสียน้ำหนักถึงหนึ่งส่วนสี่ของร่างกายในการเต้นรำ เพื่อทำให้ตัวเมียหันมาสนใจพวกมันก็ยอมครับ ซึ่งพวกมันสามารถทำแบบนี้ได้หลายชั่วโมง อีกทั้งยังส่งเสียงแปลกๆที่ฟังดูแล้วคล้ายกับเสียงกลอง เพื่อเอาชนะใจตัวเมียให้ได้ แต่จากผู้เข้าแข่งขัน หนึ่งร้อย ตัว จะมีเพียงแค่ตัวเดียวที่แข็งแรงที่สุดเท่านั้น ที่จะสมหวังนะครับ ดังนั้นในช่วงฤดูผสมพันธุ์ จึงถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างหนักหน่วงแสนสาหัส และสิ้นเปลืองพลังงานสำหรับไก่ป่าตัวผู้เป็นอย่างมากครับ Greater Sage Grouse เนี่ยถือได้ว่าเป็นไก่ป่าที่มีความสวยงาม และขึ้นชื่อว่ามีขนาดตัวที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือ อาศัยอยู่ในเขตทะเลทรายบนเทือกเขาร็อกกี้ในประเทศสหรัฐอเมริกา พฤติกรรมการหาคู่ของพวกมันมีเอกลักษณ์ที่น่าทึ่ง จนทำให้นักวิทยาศาสตร์จำนวนมาก ให้ความสนใจและศึกษาพฤติกรรมของมันมาถึงปัจจุบันนี้ครับ งูกาบูนไวเปอร์ งูกาบูนไวเปอร์นะครับ เป็นเจ้าของสถิติงูที่มีเขี้ยวยาวที่สุดในโลก ซึ่งมันยาวได้ถึง สอง นิ้วเลยทีเดียวนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่เขี้ยวยาวอย่างเดียว เพราะพี่แกเนี่ยก็มีแรงที่มากด้วย แถมยังผลิตพิษได้มากเป็นอันดับสองของโลก ซึ่งเป็นรองเพียงแค่งูจงอางเท่านั้นเองครับ งูกาบูนเนี่ยเป็นงูพิษที่พบได้ในแอฟริกากลาง มีความยาวโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดห้าห้า เมตร และมีน้ำหนักมากถึง สิบหก กิโลกรัมเลยทีเดียว บางข้อมูลมีการบอกว่างูสายพันธุ์นี้สามารถที่จะโตได้เรื่อยๆและมีความยาวได้ถึงสองเมตรเลยนะครับ โดยปกติแล้วมันจะจับนกจับหนูจับงูและสัตว์ตัวเล็กๆกินเป็นอาหารหลักนะครับ งูชนิดนี้จะมีหัวที่ใหญ่แล้วก็เป็นทรงสามเหลี่ยมในขณะที่คอมันจะแคบมีลวดลายที่โดดเด่นในที่โล่งแต่ในธรรมชาติที่พวกมันอาศัยอยู่ถือเป็นงูที่มองเห็นได้ยากมากๆความโดดเด่นในลวดลายของงูชนิดนี้เป็นสาเหตุทำให้ผู้คนพูดถึงพวกมันมาในช่วงหนึ่งเพราะมันดูคล้ายกับงูของเล่นที่ใส่ถ่านเลยครับ มันเป็นงูที่เคลื่อนที่ได้ช้าและส่วนมากก็จะเคลื่อนตัวเป็นเส้นตรงด้วยเกล็ดที่หน้าท้องของมันมันไม่เหมือนกับงูทั่วๆไปนะครับที่ทำตัวขดไปมาในขณะที่เคลื่อนที่อีกทั้งมันยังเป็นงูที่ไม่มีนิสัยก้าวร้าวอีกด้วยพิษของงูชนิดนี้ถือว่าร้ายแรงและจะปล่อยออกมาในจำนวนที่มากด้วย นั่นจึงทำให้คนที่ถูกกัดถือได้ว่าเป็นเหตุที่ร้ายแรงทางการแพทย์เสมอดังนั้นถ้าคุณเจองูสายพันธุ์นี้ทางที่ดีก็จะเสี่ยงเข้าไปยุ่งกับมันจะดีกว่าครับ โลมาหน้ายิ้ม วากีตาเป็นโลมาสายพันธุ์หนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดทางตอนเหนือสุดของอ่าวแคลิฟอร์เนียที่ประเทศเม็กซิโกนะครับและจัดเป็นโลมาสายพันธุ์หนึ่งที่มีขนาดตัวที่เล็กอีกด้วยบางข้อมูลบอกว่ามันมีขนาดตัวที่เล็กที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ อีกทั้งมันยังมีหน้าตาที่น่าเอ็นดูด้วยรอบรอยดวงตาที่มีสีดำเหมือนกับหมีแพนด้าครับและที่รอบปากของมันจนถึงครีบทำให้มันมีหน้าตาที่ดูเหมือนว่ากำลังยิ้มอยู่เสมอซึ่งเจ้าโลมาแพนด้าชนิดนี้สามารถมีน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบสี่ กิโลกรัมและมีลำตัวที่ยาวได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเลยทีเดียววากีตาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ถือว่าหลงเหลืออยู่บนโลกนี้น้อยที่สุดแล้ว พวกมันเคยถูกพบเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด แต่ไม่กี่ปีหลังจากนั้นมันก็ถูกประกาศว่ากำลังตกอยู่ในอันตรายและใกล้สูญพันธุ์ ล่าสุดนะครับสถานะวากีตาจัดอยู่ในกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่มีความเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ตามบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น ที่ประกาศว่ามันเหลืออยู่เพียงแค่สิบตัวกว่าๆเท่านั้นบนโลกนี้และสาเหตุที่ทำให้มันเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกมันมักจะหลงเข้าไปติดอวนจับปลาของพวกชาวประมงที่ออกมาจับปลากันนั่นเองครับ และถึงแม้ว่ารัฐบาลเม็กซิโกจะมีการตั้งศูนย์หลบภัยให้กับปลาโลมาวากีตาขึ้นในปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า แต่พวกมันก็ยังลดน้อยลงไปเรื่อยๆอยู่ดีครับเพราะยังมีคนที่เห็นแก่ตัวที่แอบลักลอบจับพวกมันเพียงเพราะสาเหตุที่ว่าพวกมันเป็นสัตว์ที่หายากและใกล้สูญพันธุ์นั่นเองครับ ห้องนิรภัยเมล็ดพันธุ์พืช ลึกเข้าไปในส่วนลึกของภูเขาน้ำแข็งบนเกาะเหนือเส้น Arctic Circle ระหว่างนอร์เวย์และขั้วโลกเหนือ เป็นแหล่งทรัพยากรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตของมวลมนุษยชาติ มันไม่ใช่ถ่านหิน ไม่ใช่น้ำมัน หรือแร่ธาตุที่มีค่าแต่อย่างใด แต่มันคือเมล็ดพันธุ์พืชครับ นี่คือห้องนิรภัยสวานบาร์ที่เก็บเมล็ดพันธุ์พืชเอาไว้จากทั่วโลก มันเป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ฝังตัวลึกเข้าไปตามช่องที่เจาะเอาไว้ในภูเขาหินทราย ซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยหิมะที่ขาวโพลนพร้อมความหนาวเหน็บตลอดทั้งปี ซึ่งความยาวของอาคารนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร และจะมีการแยกห้องนิรภัยออกเป็นหลายๆห้อง โดยจะมีประตูกั้นตลอดเส้นทางของแต่ละชั้น อุโมงค์แห่งนี้มีการเก็บเมล็ดพันธุ์พืชมากกว่า หนึ่งล้านชนิด และยังมีตัวอย่างของแต่ละชนิดอีกจำนวนมากที่เก็บมาจากทั่วโลก โดยที่ทั้งหมดมีการแยกเก็บรักษาเอาไว้ในหีบห่อที่มิดชิด พร้อมควบคุมความชื้นเอาไว้ ใส่เอาไว้ในห้องนิรภัยที่มีอุณหภูมิติดลบ สิบแปด องศาเซลเซียส ซึ่งอาคารหรืออุโมงค์นิรภัยนี้นะครับ ได้รับการออกแบบให้มีความปลอดภัยที่สูง และมีโอกาสที่เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเสียหายน้อยมากๆ แม้ว่ามันจะไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่สภาพอากาศที่หนาวเย็นในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นภูเขาน้ำแข็ง มีอุณหภูมิติดลบตลอดปี ราว ห้า องศา สามารถช่วยรักษาเมล็ดพันธุ์ไว้ได้นานเป็นร้อยปี และเมล็ดพันธุ์บางชนิดอาจอยู่ได้ถึงเป็นพันปีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหากวันหนึ่งโลกของเราต้องเผชิญกับหายนะ ไม่ว่าจะเป็นภัยสงคราม ภาวะโลกร้อน หรือโรคระบาด เมล็ดพันธุ์ที่ถูกเก็บรักษาเป็นอย่างดีเอาไว้ที่นี่ จะเป็นอีกหนึ่งความหวังของมวลมนุษยชาติในโลกยุคถัดไปครับ เขาฟานจิ้งซาน ยอดเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่นี้นะครับ มีชื่อเรียกว่าฟานจิ้งซาน เป็นยอดเขาสูงที่สุดของเทือกเขาอู่หลิง ตั้งอยู่ในเมืองทงเหลิน มณฑลกุ้ยโจว ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร อีกทั้งสถานที่แห่งนี้ยังได้รับการจดทะเบียนให้เป็นเขตสงวนชีวมณฑล โดยองค์การยูเนสโก เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และเมื่อวันจันทร์ที่ สอง กรกฎาคม ปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด นะครับ ก็ได้รับการจดทะเบียนให้เป็นหนึ่งในมรดกโลกทางธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ด้วยความที่มันตั้งอยู่บนเทือกเขาอูหลิงเนี่ย เทือกเขาที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ต่างๆมากมายของจีน แถมยังมีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขาที่มีการแยกตัวของพื้นดินอยู่บ่อยครั้ง จึงส่งผลให้ฟานจิ้งซานเป็นสถานที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ และยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่เก่าแก่ที่มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ สอง ล้านถึง หกสิบห้า ล้านปีก่อน ซึ่งจุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการปีนเขาขึ้นไปชมวิวที่สวยงามตามจุดต่างๆ และจุดหมายปลายทางของที่นี่ก็คือวัดเขาฟานจิ้งซานที่ตั้งอยู่บนยอดเขานั่นเองครับ เขาจะมีบริการให้เราสามารถนั่งเคเบิลขึ้นไปได้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ฟันฝ่าขึ้นบันไดไปอีกประมาณ สองพัน ขั้น เพื่อขึ้นไปถึงยอดเขา ถึงแม้ว่ามันจะมีจุดพักให้เป็นระยะระยะ แต่มันก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ และคุณต้องฟิตเอาร่างกายเตรียมพร้อมก่อนที่จะขึ้นเขานี้พอสมควรเลยนะครับ สนามบินที่มีถนนตัดผ่าน สนามบินนานาชาติยิบรอลตาร์ตั้งอยู่ในยิบรอลตาร์ซึ่งเป็นดินแดนเล็กๆของประเทศอังกฤษ ที่อยู่บนชายฝั่งทางตอนใต้ของสเปน โดยมีพื้นที่เพียงแค่ หกจุดสี่ ตารางกิโลเมตร แต่กลับเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเนื่องจากมีสนามบินที่เป็นเอกลักษณ์ มันเป็นเรื่องแปลกมากที่ถนนจะตัดผ่านกลางรันเวย์ของสนามบิน ซึ่งถนนนี้เป็นถนนสายหลักที่ใช้ในการเข้าและออกจากยิบรอลตาร์ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่เครื่องบินจะขึ้นหรือจะลง จะต้องทำการปิดถนนนี้ทันทีนะครับ โดยสายการบินส่วนใหญ่ที่ลงจอดที่นี่จะเป็นของ British Airways และ EasyJet โดยเป็นเส้นทางที่ใช้ไปและกลับของสหราชอาณาจักร อย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ขณะที่นักท่องเที่ยวในประเทศเริ่มเติบโตขึ้น และมีการบินที่เพิ่มขึ้นครับ จนทำให้พลเมืองของยิบรอลตาร์เนี่ยต้องการให้หาวิธีในการแก้ไขปัญหารถติด โดยที่จะไม่ต้องปิดถนนครับ เพื่อให้การจราจรเกิดความลื่นไหล และหาเส้นทางที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ รัฐบาลจึงได้ทำการสร้างอุโมงค์เพื่อให้รถรอดผ่านสนามบินแห่งนี้ได้ครับ แต่อาจต้องใช้เวลาถึง สิบสาม ปี โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ก็คือเมื่อปีที่แล้วครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเปิดใช้บริการแล้วหรือยัง จิ้งเหลนจระเข้ตาแดง นี่คือจิ้งเหลนจระเข้ตาแดงนะครับ สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กชนิดหนึ่ง ที่มีถิ่นกระจายพันธุ์อยู่ที่นิวกินีและอินโดนีเซีย ซึ่งมองดูยังไงมันก็คล้ายคลึงกับเหล่าไดโนเสาร์เมื่อหลายล้านปีที่แล้วนะครับ แม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะถูกจัดให้อยู่ในสิ่งมีชีวิตประเภทจิ้งเหลนในอันดับสความาตาเช่นเดียวกับงูและกิ้งก่าก็ตาม จิ้งเหลนจระเข้ตาแดงนะครับ หรืออาจเรียกกันว่าไดโนเสาร์ตัวน้อย เพราะถ้าดูเผินๆมันก็มีส่วนคล้ายกับมังกร สัตว์ในตำนานที่ถูกกล่าวถึงทั้งในยุโรปแล้วก็เอเชียนะครับ มันมีลักษณะลำตัวที่เรียบและลื่นเหมือนกับจิ้งเหลนทั่วๆไป แต่มันจะมีหนามแข็งที่คล้ายกับจระเข้ทั่วทั้งตัวจรดหาง ในขณะที่ส่วนหัวของมันนะครับ จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม ลำตัวจะมีสีน้ำตาลเข้มไปจนถึงสีดำ ดวงตามีขนาดที่กลมโต มีจุดเด่นคือ มันจะมีวงแหวนสีส้มหรือสีแดงรอบดวงตาของมัน บางตัวนะครับอาจจะมีสีน้ำตาลทองติดอยู่ที่บริเวณใบหน้าแล้วก็เท้าอีกด้วย พวกมันมีนิสัยที่ชอบใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนพื้นดินที่ชื้นแฉะ ซ่อนตัวอยู่ตามพุ่มไม้หรือท่อนซุงนะครับ ปัจจุบันจิ้งเหลนจระเข้ตาแดงเนี่ยได้รับความนิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสัตว์เลี้ยงแบบแปลกๆ หรือพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับ มันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย นิสัยไม่ดุร้าย ซึ่งนิยมเลี้ยงกันในตู้กระจก โดยจัดสภาพแวดล้อมครับให้คล้ายคลึงกับสถานที่ที่เป็นธรรมชาติจริงๆ อย่างไรก็ดี จิ้งเหลนจระเข้ตาแดงนั้นจะมีด้วยกันอยู่ แปด สายพันธุ์ แต่สายพันธุ์เลดอายครับ เป็นสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกันมากที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องแปลกๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคุณคงจะชื่นชอบคลิปนี้ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามเราก็รบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอ้โหจริงดิด้วยนะครับ